ไบรท์สะอื้นกลางรายการเล่าข่าวลูกโพสต์ถึงแม่ดับจากโควิด วันที่ สิบ กรกฎาคม หกสิบสี่ เช้านี้ ผู้ชมรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ทางช่อง สาม ต่างน้ำตาซึมเศร้าใจไปตามๆกัน ภายหลังจากไบรท์ผู้ประกาศข่าวสาว รู้สึกสะเทือนใจเกินกลั้น ร้องไห้สะอื้นกลางรายการสด ขณะอ่านข่าวบีบหัวใจ กรณีลูกสาวออกมาโพสต์ขอความช่วยเหลือแม่ป่วยโควิด สิบเก้า โดยตอนแรกลูกสาวได้โพสต์ภาพแม่ที่นอนป่วยหนักพร้อมถังออกซิเจน แต่เข้ารักษาในโรงพยาบาลไม่ได้ เพราะมีเงื่อนไขต้องรอผลตรวจยืนยันเท่านั้น ซึ่งขั้นตอนการดำเนินการล่าช้า ก่อนที่ต่อมาจะมีรถของโรงพยาบาลมารับตัว แต่หมอบอกว่าแม่อาการหนักมาก หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง ลูกสาวก็ได้โพสต์แชร์ภาพแม่นั่งยิ้ม พร้อมข้อความสุดเศร้าใจสลาย เมื่อผู้เป็นแม่ได้เสียชีวิตแล้ว ซึ่งขณะที่ไบรท์ได้อ่านข้อความดังกล่าวก็เสียงสั่นเครือร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้นจนทำให้สรยุทธผู้ประกาศข่าวคู่ต้องช่วยอ่านข่าวต่อไป สำหรับข้อความของลูกสาวที่โพสต์ถึงแม่ ระบุว่า แม่จ๋า หนูรักแม่มากๆนะ หนูทำดีที่สุดแล้วใช่ไหม มันจุกจังเลย เหมือนใจจะขาด มันงง มันคิดอะไรไม่ออก หนูพยายามหารถ หาทุกอย่าง จนแม่ได้รถไปโรงพยาบาล หนูบอกให้แม่อดทน บอกให้แม่สู้ เราต้องรอดไปด้วยกัน หนูรู้ว่าแม่อดทนสุดๆแล้ว แต่มันหนักเกินไปใช่ไหม ตอนนี้แม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วล่ะไปอยู่กับพ่อเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะแม่ ยังไม่ทันได้กอด ยังไม่ได้ทันได้หอม ก็จากไปแล้ว หนูรักแม่มากๆ ณ ดวงใจของหนู ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ